โอ้ยเริ่มเย็นแล้วว่ะ
เริ่มเย็นแล้วนะคะ
โคตรเย็นเลย
แน่หนาวไหม ไม่หนาวหนาวไหมไม่หนาวเพราะว่าใส่แขนยาว
ไม่ หนาวไหม ขนตา
ขนตาบินเหรอหนาวแล้ว เท่เลย เท่เลยคนนี้โอ้โหเจ็บเลย
จ่ายค่าตั๋วยังเนี่ยจ่ายค่าตั๋ว
เฮ้ย อากาศเย็นแล้วนะผม อากาศเย็นมากครับ หน้าก็มันนะครับเฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์ตามมา ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ดอยอินทนนท์แล้วค่ะทุกคนอากาศดีมาก มากดิ ว้าว วิวสวยมากเราดูค่ะนู่นนู่นกี่องศาดูทุกคนดูกี่องศา18องศาแต่ตอนดึกนะคะก็จะลดลงกว่านี้ค่ะทุกคน ขอตัวพักผ่อนกันนะคะบ๊ายบาย
ว้าว เฮ้ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักของเราแล้วใช่ไหมคะ
ที่พักของเราเป็นกลางเต็นท์นั่นเอง
รับลมหนาวพอดีค่ะอากาศดีมากแต่ว่าหนาวมากมือเย็นแข็งไปหมดแล้ว ค่ะพรุ่งนี้เราจะไปไหนก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ
หนุ่มเคบีมาทำอาหาร
โทรศัพท์กูอยู่ไหนอะ
เวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสมสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือ
นี้ตั้งแต่ตี 4เรากำลังจะขึ้นไปบนยอดดอยอินทนนท์เพื่อจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ
ต้องอักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยามแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง
แล้ว คุณมีเวลา 10 วินาที
สาวเครือฟ้าเคยสงสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ซึ่งอยู่บนยอดดอย
อินทนนท์ค่ะ
โอ้และที่นี่เนี่ยสูงแล้วก็หนาว
ในอะไรนะคะ
แดนสยามค่ะ แล้วก็หนาวค่ะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูต้นไม้ค่ะ ที่สามารถปรับตัวได้ดี อาทิเช่น ต้นทะโล้หรือต้นใบเฟิร์นนั่นเองค่ะ สามารถปรับตัวได้ดีด้วย แล้วตอนนี้นะคะที่เราอยู่เนี่ย 8 องศาค่ะทุกคนหนาวมาก เดี๋ยวเราจะ Phapaidoo ต้นไม้ข้างบน
เราอยู่ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เราอยู่ตั้งแต่เช้าตั้งแต่ฟ้ามืดเลยค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปข้างบน
ใช่
โดยที่ทางเดินของเราเนี่ยเป็นระยะเท่าไหร่คะ
150 เมตรค่ะ ไม่ไกลมากค่ะ จะเห็นดอกกุหลาบพันปีปะ
เออ
อ๋อไม่เห็นเหรอไม่ใช่อันนี้มันกิ่วแม่ปานค่ะทุกคนอันนี้แค่มาศึกษาเส้นทางธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
เย้ ถึงแล้วค่ะ
ที่นี่คือจุดสูงสุดของประเทศไทย สูงสุดแดนสยามบนดอยอินทนนท์ อากาศเย็นตลอดปี บรรยากาศเงียบสงบ มีป่าสน หมอกลอย และพระสถูปของรัชกาลที่ 5 นอกจากวิวจะสวยแล้ว ยังทำให้รู้สึกเล็กลง และได้สัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง
และจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นั่นก็คือ
หมุดหลักฐานจุดสูงสุดในแดนสยามนั่นเองค่ะ
หรือสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 2,565 สูงสุดในแดนสยามใช่ไหม
ใช่สูงสุดในประเทศไทยนั่นเอง
โอ้
บ่ลืมว่าเอาลูกแม่ระมิง
สวยมากเลยเนาะ
บรรยากาศดีมากแล้วอากาศหนาวมาก แล้วคือใครชอบธรรมชาติเนี่ยก็คืออยากให้มาเนาะมันสวยมาก
ใช่ธรรมชาติก็คือแบบอุดมสมบูรณ์เวอร์
จริง
ห้องนิทรรศการเข้าชมฟรี สามารถเข้าไปชมประวัติความเป็นมาที่สำคัญของที่นี่ได้อย่างละเอียดเลยค่ะ
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยาแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ ฮักใครฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้ เกยสมสาร
เส้นทางธรรมชาติดอยอินทนนท์เป็นหนึ่งในจุดที่ห้ามพลาดของเชียงใหม่ เส้นทางเดินป่าท่ามกลางป่าดิบเขา อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี มีทั้งพืชพันธุ์หายาก มอส เฟิร์น และสัตว์นานาชนิดเหมาะกับคนที่อยากสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิด
นี่ไงอยู่ข้างล่างนี่ไง นี่ไง
แถมยังได้เรียนรู้ระบบนิเวศไปในตัว ได้เดินเพลินๆไม่นานแต่ได้ความรู้ ได้พลัง และได้ความสงบกลับไปเต็มๆเลยค่ะ
ชอบไหมชอบ
ชอบไหมชอบบรรยากาศดีเนาะธรรมชาติแบบอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็
จริง อืม
อากาศดีรู้สึกว่าแบบหายใจแล้วรู้สึกเต็มปอดมาก
เต็มปอดใช่ไหมแล้วก็รู้สึกถึงแบบความธรรมชาติถึงความบริสุทธิ์
คราวหน้าต้องมานะเพราะแนทชอบธรรมชาติมาก
ต้องมาแน่นอน ใช่แล้ว
กิ่วแม่ปาน
เอาละค่ะก่อนจะขึ้นกันไปนะจ๊ะก็อย่าลืมหยิบไม้เพื่อป้องกันตัวเฮ้ยไม่ใช่จ้ะเพื่อจะเอาไว้ดามนะคะ เวลาเราเมื่อยอย่าลืมหยิบแต่มาจ๊ะ
ที่เส้นทางธรรมชาติกิ่วแม่ปานแล้วค่ะ
ใช่ และนี่ก็คือเส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไปนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมยัง พร้อมแล้ว
ไป ไปไปกันเลยค่ะ
ไปผจญภัยกันทุกคน
ข้าเจ้าเป็นสาว
มีน้ำตกด้วยทุกคน ไปจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งค่ะ ไปไปไป
ตึงวันมีบ่าวมาแอว มาอู้มาแซวเป็นคนละ
อันไหนคือรอยหมีนะคะ อ๋อ อุ้ยมันเขาอยู่สูงอยู่นะคะ
ครับ คือมันเพื่อที่จะปีน ขึ้นไปกินผลไม้หรือว่าไปกินรังผึ้งนะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ระหว่างทางแล้วใช่ไหมแนท
ใช่ ตอนนี้เริ่มเรียบแล้วค่ะ เริ่มจะไปเจอเขาข้างหน้าแล้วค่ะ
ใช่แต่ว่าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลย
ชอบเดินและชอบผจญภัยค่ะ ระยะทางการเดินเนี่ยประมาณ 2.8 กิโลเมตรค่ะ
ใช่
แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเดินช้าหรือแบบเดินชมนกชมไม้อะไรเงี้ย
ถ่ายรูปหรือใดๆเนาะ
ใช่ ก็จะประมาณ 3.2 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็เวลาก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำนั่นแหละ ชมนกชมไม้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ราวๆประมาณเท่าไหร่
2-3 ชั่วโมง
ก็ประมาณ2-3 ชั่วโมง
ใช่ เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
มันไม่เหนื่อยเลย
เมื่อยเราไม่เมื่อย
โย่
เหนื่อยไหม
ไม่เหลือ
ที่เขาบอกว่าถ้าเราเดินไปถึงก้อนหิน
ก้อนหินแล้วอ๋อเราจะไปดูก้อนหินอะไรนะก้อนหินคู่
มันจะเป็นคู่ ใช่ใช่ก้อนหินคู่
เออ
ใครอยากมีคู่ก็ตามความเชื่อก็คือ
ตามความเชื่อ
ไปหินคู่ค่ะ เดินยาวๆค่ะ
และเราสองคนคือ
ต้องการค่ะต้องการค่ะ
ต่อเฮ้ยไม่ใช่
ตอนนี้ต้องการ
เราต้องไป เราต้องไปแล้วแหละ
ต้องการคู่ค่ะ ก้อนหินไม่เอาค่ะ คู่ตอนนี้ต้องการมากเลยค่ะ
โอเค
กุหลาบพันปีตอนนี้นะคะ ถ้าเราไปช่วงนี้ก็คือบานหมดแล้ว
ใช่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันจะบานแต่ว่ามันจะไปอยู่ฝั่งนู้น แต่วันนี้เราจะเดินไปไม่ฝั่งนู้นไหมคะ
ถ้าเราสู้เราก็ไป
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราก็สู้อยู่
เราไปนะอยากไปแล้วจะไปตามหาคู่
โอเค ตามหาคู่หรือตามหากุหลาบ
อาจจะเจอคนรักตอนนั้นก็ได้นะ
เอ้ยอาจจะ
รักแรกพบ
อาจจะเจอระหว่างทางนี้หรือเปล่า
รักแรกพบไง
อาจจะเจอระหว่างทางหรือเปล่า
อาจจะใช่แต่เราดูเหนื่อยเนาะ
เออก็เหนื่อยจริง
เหนื่อยเนาะ
ไม่เหนื่อยเลยทุกคนมาได้ดีรับข้างบนมันก็น่าจะ ดี
ถ้าใครชอบเดินชอบผจญภัยอะไรอย่างเงี้ย ก็มา
เราเดินมาแล้วกี่ก้าวเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าเดิน19เหมือนเดิน
10 ปีค่ะ
เดินไปค่ะยาวไปยาวไป
ยาวไปค่ะทุกคน เจอกันข้างบนไหม
แล้วเดี๋ยวไปดูวิวข้างหน้ากันค่ะ
ไปกันเลย
ทุ่งหญ้ากึ่งเอาพาย เรามาก็แดดกำลังดีเลยค่ะ
มากเลย
นั่นค่ะมีหมอกด้วยทุกคน หมอกยังมีอยู่เลย นั่นค่ะอาจารย์หมอก เป็นควันเลยค่ะ เป็นไงซันนี่
สู้ครับสู้ครับ ลุงรังมากเลย
<laughs> ตอนนี้ เราอยู่ที่ ทุ่งหญ้ากึ่งเอาพายนะฮะ
ว้าว
Let's go
ของเจ้าก็คือ
ก๋
วยเตี๋ยว ข้าวกินกะเพราหมูสับ
ว้าว
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวัน
สำหรับวันนี้นะคะ วัวเจอ ขอบคุณนะคะ
ข้าเจ้า จะเลือกไอ
เฮ้ยควันนี่ ทำไมทำตรงไฟจากนี้ โอ้ my god ถุงเท้าก็ไม่ใส่ถุงมือก็ไม่ใส่
อุ้ยสบายของตัวอะไรเนี่ย ตัวเห็ดอ่ะ
และตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกวชิรธารอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
คนแต่เคลสุนอายคำอายมูลอายสมอายมี เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี ป้อแม่ถ้าปูสลี
สวนบ่อแก้วที่นี่คือจุดเช็คอินสุดชิลกลางป่าสนสองใบต้นสนเรียงตัวสวยเหมือนหลุดมาจากต่างประเทศ
วันนี้นะคะยังไม่ใช่หรอก คิ้วของตัวเองค่ะ คิ้วใครของใคร
ของมอสค่ะปากของต้นข้าวค่ะ ของต้นข้าวค่ะ แล้วก็บัตรของกวางค่ะ ไม่มีอะไรของตัวเอง
ไม่มีอะไรของตัวเอง
จะเป็นเส้นทางข้างในค่ะจะมีอยู่ 9 สถานีค่ะ จุดหลักๆก็จะเป็นหลุมฝังศพของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์
ออบหลวงที่นี่คือช่องเขาขนาดใหญ่ที่แม่น้ำแม่แจ่มไหลตัดผ่าน สองฝั่งเป็นหน้าผาสูงชัน แค่ยืนบนสะพานชมวิวก็รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติแล้ว
หลังจากที่แนทข้ามสะพานมานะคะ ตอนนี้แนทอยู่ที่ดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ ที่นี่นะคะก็ยังมีหลุมฝังศพโบราณค่ะ แล้วก็ภาพเขียนสีโบราณด้วยค่ะ เดี๋ยวแนทจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ เพราะว่าแนทเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปได้ค่ะ
ที่สำคัญที่นี่เคยพบหลักฐานมนุษย์โบราณเมื่อกว่า 28,000 ปี ไม่ใช่แค่สวย แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวของอดีตที่น่าทึ่งจริง ๆ
สำหรับ 2 EP นี้ บางทริปไม่ได้แค่พาเราไปไกล แต่พาใจเรากลับมาใกล้ตัวเองอีกครั้ง 5 วัน 4 คืนที่เชียงใหม่ เราได้ตื่นมาเจอแสงแรกของวัน สูดอากาศหนาวบนยอดดอย เดินท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบแต่เต็มไปด้วยเสียงในใจ มันไม่ใช่แค่การเที่ยว แต่คือการพักจากทุกอย่าง การได้ใช้เวลากับตัวเอง ได้หัวเราะกับเพื่อนๆ ได้ไหว้พระขอพรท่ามกลางขุนเขา และได้รู้ว่าบางทีแค่เราอยู่กับปัจจุบันก็เพียงพอแล้ว ขอบคุณเชียงใหม่ที่ไม่ได้มีแค่ธรรมชาติที่สวย แต่มีบรรยากาศที่โอบกอดใจเราไว้ตลอดทาง ขอบคุณทุกช่วงเวลาเล็กๆ ที่กลายเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ แล้วเราจะกลับมาอีกครั้งแน่นอน บ๊ายบาย